เต็มนะฮะสองรอบ โอเคครับเมื่อกี้เมกเต็มนะสามรอบนะฮะ โอเคจากเมื่อกี้นะครับ มากันต่อนะฮะ ผมลบเกม chapter แล้วก็เกมเศรษฐีไปนะเพราะว่า ไม่มีอะไรจะลบแล้วครับ เครื่องนี้ทำไมเมกน้อยยังวะ เหมือน1 กิกเลยโอ้โอ้โอ้ เอ้ย โอ้โหขอบนี่มึงโดนด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ยโดนไงวะเนี่ย ที่จริงตรงเมื่อกี้ง่ายนะฮะแต่ว่าผมก็คงจะโอ้ย โหรอดได้ไงวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ชนกี่รอบแล้ววะ ผมชนคงจะสองรอบสามรอบแล้วฮะ โอเคครับถึงด่าน10กันแล้วอ้าวเชียร์มาแล้ว warning โอเคครับถึงแล้วครับด่านที่10ข้างบนส่วนของหอนาฬิกาครับ โอเคปล่อยมา โอ้โหมาก็ชนสุดยอด เอ้ยโดนไงวะเมื่อกี้โดนไงวะ โอเคปล่อยมา เฮ้ยเมื่อกี้โอ้โชคดีครับ โอ้โหมีการเปิดข้างบน เสกมาดิเสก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  นั่น <laughs> โจรก่อน184 ล้าน <laughs> เมื่อกี้ที่ผมพูดที่ว่า200 ล้านที่ผมโม้แน่เลย <laughs> โอเค ก็ถือสุดยอดครับ184 ล้าน ฝึกนิดเดียวเองอะด่าน10อะ โอเคเมื่อกี้ก็เมกเต็มก็คงจะไม่โอเคอะ เมกเต็มทำให้ผมเสียสมาธิดีที่ไม่ตกนะฮะ อ้อเดี๋ยวผมใช้เซนนี้เหรอวะ ผมใช้เซนนี้จริงดิ กระป๋องวิตามิน2กระป๋องแล้วก็ ผมอีโวแล้วเว้ย โอเคครับก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะฝึกด่าน1หรือด่าน2นะฮะ คิดว่าด่าน1ก็คงจะไม่ฝึกนะครับเพราะว่าด่าน1นี่ผมแกะด่านได้แล้วนะฮะ แต่ชนแหลกอะ <laughs> ก็คงจะมีเหวด้วยนะฮะ <laughs> ด่านสองนี่ผมไม่แน่ใจครับ โอเคก็เอาไปแค่นี้ก่อน แล้วผมจะมาฝึกเกาะไหนต่อ นะ จมต่อ4 ทุ่มครับ โอเคครับ สวัสดีครับ